สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ คลิปนี้เราอยู่ในการดูดวงความรักนะคะประจำช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม 66 นะคะ ปักสุดท้ายของปีนี้แล้วนะ ให้กับชาวธาตุลมค่ะ ได้แก่คนที่เกิดราศีมิถุน ตุล กุมนะคะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลค่ะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ลองเช็ควันเกิดของคุณดูก่อนที่ใต้คลิปค่ะว่าคุณอยู่ในราศีธาตุลมตามแบบช่องของเปิ้ลหรือเปล่านะ ถ้าใช่คลิปนี้คุณดูได้เลย แต่ถ้าไม่ใช่ลองเปิดใจดูแบบสากลตามช่องของเปิ้ลก่อนเนอะคุณเกิดในวันไหนก็ไปดูธาตุนั้นดูก่อนว่าตรงไหมนะคะ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าอยากจะดูแบบไทยประกอบด้วยก็สามารถทำได้เนื่องจากคลิปแบบนี้เป็นคลิปส่วนรวมเป็น general reading เนอะดูให้คนหมู่มากพลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้เช่นกัน วิธีการที่ดีที่สุดคือฟังว่าสถานการณ์มันตรงกับคุณไหมและเอาแนวทางไปปรับใช้เท่านั้นเอง และถ้าเกิดใครรู้เวลาเกิดเป๊ะๆนะคะ แนะนำให้หาลัคนาค่ะ สามารถดูแบบลัคนาหรือวันเกิดก็ได้แต่ถ้าถามว่าดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้ไหมก็สามารถดูได้เช่นกัน แต่เปิ้ลนะไม่ได้แนะนำเยอะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะหลายคลิปเกินไปเนาะเราจะงงว่าตกลงฉันต้องเชื่อไหนกันแน่ ก็ต้องบอกว่าพอมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวหรือไม่ได้ดูเจาะจงเนี่ยมันก็ต้องเป็นพลังงานรวมๆแบบนี้แหละ เราแค่ดูเป็นแนวทาง guideline ดูสบายใจเท่านั้นเนาะ ถ้าเกิดดูแล้วไม่สบายใจทิ้งไว้ตรงนั้นมันไม่ใช่ดวงของคุณ แต่ถ้าอยากเป๊ะๆจำเป็นต้องดูดวงส่วนตัวนะคะ ไพ่ที่มีเหมือนเดิมเลย ไพ่คู่บุญนะคะ Romance Angel ค่ะ ไพ่ทาโร่รอบนี้เปิ้ลใช้นี่สำรับที่เป็นสีแดงแบบนี้สำหรับช่วงคริสต์มาสเลยเนาะ มาดูกันในช่วงปลายปีแบบนี้ แล้วก็ Correct Emotion Card สีม่วงของเปิ้ลนะคะ ที่เพิ่งออกนะ อยู่ในช่วงของการ pre-order อยู่ใครสนใจก็มาสั่งจองกันได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยกับไพ่คู่บุญก่อน ธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมเนาะ ไพ่คู่บุญอยากจะบอก energy ของคุณยังไงบ้าง พลังงานในช่วงปักสุดท้ายของปีแล้วเนาะ จะเป็นยังไงบ้าง คนธาตุลม มิถุนตุลกุมค่ะ ความรักจะเป็นยังไงเอ่ย energy ช่วงนี้เป็นยังไงเอ่ย มา ผู้ประสบความสำเร็จ ว้าวมากเลย ช่วงนี้คุณอาจจะแบบประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานการเงินหรือความรักก็ได้เหมือนกัน หรือคุณอาจจะไปเจอไปชอบคนที่เขารู้สึกแบบเหมือนประสบความสำเร็จแล้วเป็นคนแบบ มีฐานะการเงินมั่นคง การงานมั่งคั่งนู่นนี่ไม่ใช่การงานมั่นคง การเงินมั่งคั่ง หรือมีชื่อเสียงความสำเร็จก็ได้เราอาจจะไปดีลกับคนแบบนี้ หรือตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่เป็นคนแบบนี้พลังงานดีมากเลยเนาะ เนี่ยเป็นรูปพระพรหมนะคะ ใครแบบอยากสมหวังในความรักก็แนะนำค่ะ จากภาพพระพรหมเนี่ยเปิ้ลคิดว่าไปไหว้พระพรหมเพื่อขอให้เจอคู่แบบพรหมลิขิตก็ดีเหมือนกัน อันนี้อยู่ๆมันก็ปิ๊งแวบขึ้นมาเนาะ แล้วแต่ความเชื่อก็แล้วกันใกล้ปีใหม่หลายๆคนก็อาจจะเหมือนอยากจะไปไหว้นู่นไหว้นี่ก็แนะนำพระพรหมนะคะสำหรับคน ธาตุลมค่ะ มาเรามาดู energy กันต่อค่ะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วง 15 วันสุดท้ายของปีนี้เนาะจะเป็นยังไงบ้างค่ะ พลังงานของคุณนะ เป็นตัวคุณเองก่อน หรืออาจจะเป็นคู่กรณีของคุณแฟนคุณคนที่คุณต้องดีลด้วยเยอะๆในช่วงจังหวะเวลานี้ ก็ได้เช่นกันว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงบ้างไหนมาดูหน่อยซิ จริงใจไว้ใจได้ เก่งภาษา ปากจัดอะช่วงนี้ดูพูดเยอะนะ นักวิชาการค่ะ แล้วก็รักความสมบูรณ์แบบ แล้วก็มีเสน่ห์นี่ไง ช่วงนี้คุณต้องพบเจอผู้คนต่างๆ นานาหลายคนก็ได้ ไอ้เก่งภาษาเนี่ยแปลว่าพูดเยอะ หรือว่าอาจจะต้องเจอกับคนหลากหลายรูปแบบ ชาวต่างชาติต้องใช้ภาษาก็ได้เนาะ แต่โดยรวมเปิ้ลมองว่ามันจะมาจากหน้าที่การงาน หรือการติดต่อประชาสัมพันธ์ เกี่ยวข้องกับการงานเป็นหลักก็แล้วกัน เพราะว่าการประสบความสำเร็จอะเปิ้ลคิดว่าคุณอาจจะมีคนห้อมล้อมเยอะเนาะ ถ้าตัวเราประสบความสำเร็จอะเปิ้ลแน่ใจเลยว่ามันจะมีคนเข้าหาคุณเยอะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นจังหวะที่คุณต้องพูดจาอะไรเยอะ อาจจะมีคนมาขอคำปรึกษา มาขอความช่วยเหลือ ก็ได้เหมือนกัน หรือถ้าเกิดคุณต้องไปดีลกับคนที่เขามีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ คุณก็จำเป็นจะต้องเหมือนวางตัวดีๆ หรือว่าหาวิธีการวางแผนดีๆเนาะ เพราะว่าอาจจะไปเจอคนที่เขา perfect ก็เป็นไปได้เหมือนกัน energy ค่อนข้างดีสำหรับคนธาตุลมนะ เราไปดูกันว่าพลังงานแต่ละสถานะจะเป็นยังไงบ้าง ลิงก์กับผู้ประสบความสำเร็จยังไงนะ มา คนโสดก่อนเลยค่ะ โสดช่องเปิ้ลคือจะโสดสนิท หรือโสดแบบมีคนคุยแอบคุยแอบชอบแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าเราก็ยังมีstatus โสดอยู่ดี มา 15 วันสุดท้ายของปีค่ะ Energy ความรักจะเป็นยังไง เราจะมีใครเข้ามาให้เรามุ้งมิ้งหัวใจก่อนปีใหม่หรือเปล่าไหน มาดูหน่อยซิ10 เหรียญ Happy นาวาว ว้าว คล้ายๆ Happy Squirrel เนอะสำหรับนี้เนาะ High Priestess The Fool อุ้ย Energy ดีมากเลยอะ2ดาบค่ะ แล้วก็8ไม้อะเปิ้ลมองว่าคุณจะ happy ดีดานะ คนโสดคุณ enjoy กับการงานการเงินที่มั่งคั่งมั่นคงประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความก้าวหน้าในเรื่องของตัวเอง แล้วก็ครอบครัวค่อนข้างเยอะคุณมีความสุขมากเลยค่ะ เปิ้ลมองว่าช่วงนี้ sense คุณจะดีด้วยอะไรใด ๆ ก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ sense เนอะให้คุณเชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น sense เรื่องเทรนด์กระแสความสำเร็จหรืออะไรต่างๆ นานาเนี่ยเหมาะหมดเลย รวมถึงอาจจะมีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยนะ คุณมีเสน่ห์มากจริงๆด้วยค่ะ High Priestess กับมีเสน่ห์ที่ Character Emotion Cards ก็บอกเหมือนกันว่า มันมีโอกาสที่คุณจะได้สานสัมพันธ์ หรือมีคนอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการงานไอ้การสานสัมพันธ์ของเปิ้ลเนี่ยมันหมายถึงว่าพอคุณมีเสน่ห์คุณมีชื่อเสียงคุณสำเร็จเนี่ยมันก็มีคนแบบอยากเข้าหาเนาะเนื้อหอม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงินหรือความรักด้วยก็เหมือนกัน ด้วยความว่าเราแบบอูฟูอะเนาะ10เหรียญมันคือเป็นคนที่แบบมีฐานะมั่นคง ก็อาจจะมีคนเข้ามาอยากจะรู้จักอยากจะทำความรู้จัก เพราะฉะนั้น มันก็เป็นจังหวะเวลาที่คุณก็เหมือนแบบเชื่อเซนส์ตัวเองได้ เพราะคนเข้าหาคุณเยอะเนาะ แปลว่าคนไหนมาดีมาไม่ดีอ่ะคุณจะรู้นะ แล้วคุณก็มีความสุขกับสถานการณ์ที่คุณเจอค่ะ แล้วก็มีคนติดต่อทักทายมาออนไลน์นี่ก็ดูเยอะเหมือนกันเนาะ มีทั้งคนมาหา มีทั้งออนไลน์ อาจจะได้ไปท่องเที่ยวพักผ่อน enjoy ชีวิตด้วย เปิ้ลก็มองว่า happy ดี โดยรวมเนี่ยเปิ้ลมองว่าคนโสดคุณยังสนุกกับชีวิตของคุณอยู่เนาะ ด้วยความเป็น The Fool แล้วมันก็มีเรื่องการงาน การเงิน มีเรื่องสิ่งต่างๆที่คุณอยากจะก้าวหน้าอยู่ เพราะฉะนั้นเปิ้ลก็มองว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ซีเรียสในเรื่องความรักความสัมพันธ์มากมายนัก ถ้ามีคนคุยก็คือเหมือนแบบคุยไปเรื่อยๆ ยังไม่รีบอะไรเงี้ย ค่อยๆเรียนรู้ทำความรู้จักกันไปก่อน สานสัมพันธ์กันไปอะไรเงี้ย ใครเข้ามาคุยคุณก็ open ประมาณนี้เนาะ แต่ว่ายังไม่ได้จริงจัง และก็ energy ดีด้วย เปิ้ลไม่ได้มองว่า energy ของคุณแบบว่าอกหักรักคุดหรืออะไร ถ้าเกิดใครผ่านความผิดหวังมา ตอนนี้มันเป็นช่วงของการที่คุณอาจจะอยากเริ่มต้นใหม่แล้ว อาจจะมีการไปเล่นแอปพลิเคชันนู่นนี่นั่นเป็นไปได้ มีเสน่ห์มากค่ะ แต่ว่าดูดีๆแล้วกัน เพราะเวลาเรามีเสน่ห์เนี่ย เราก็จะดึงดูดคนทั้งดีและไม่ดีเข้ามา เชื่อเซนส์ของตัวเองไว้แล้วทุกอย่างมันจะโอเคนะ คนมีเสน่ห์ก็นี่เนาะ ใครๆก็อยากจะเข้าหา Romance Angel 1ใบให้คนโสดธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่า love yourself first เนี่ยไง คุณจะรักตัวเองมากกว่าสิ่งใดๆค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะยังไม่ได้โหยหาความรักความสัมพันธ์ขนาดนั้น เพราะว่าคุณเหมือนหน้าที่การงานก็ยังสนุกยังก้าวหน้ายังมีอะไรให้ทำเยอะ ยังมีความสุขกับครอบครัวยังหาเงินสนุกอยู่ใดๆก็ตามเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เราเหมือนยังไม่มั่นใจในการที่จะรีบมีความรักความสัมพันธ์ มีแล้วทุกข์อย่าเพิ่งมีเลยดีกว่า ตอนนี้การที่เราโสดอยู่ก็ happy ดีอะไรเงี้ย เปิ้ลก็มองว่าคุณจะหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง รักตัวเองก่อนเนาะ แล้วก็ open ได้นะ คือเปิ้ลรู้สึกว่าคุณไม่ได้ปิดกั้น คุณก็ open แหละ ใครเข้ามาคุยคุณก็คุย แต่เปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณเหมือนแบบไปจีบชาวบ้านชาวช่องอะไรขนาดนั้น หรือพยายามอยากจะมีคู่ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นก็ไหลๆไปเรื่อยๆค่ะ แล้วรอดูสถานการณ์เนาะ ค่อยเป็นค่อยไปว่าคนไหนที่เขาดูมีบุญสัมพันธ์ กรรมสัมพันธ์กับเรา มันก็คงจะได้พัฒนาได้ในอนาคต ไม่ต้องรีบนะคะ Energy ดีมากเลย คนธาตุลมที่เป็นคนโสดนะ ต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้าง คือจะเพิ่งคุยหรือคุยมานานแล้วก็ได้นะ มาดูกันว่าช่วงปลายปีแบบนี้จะมีโอกาสพัฒนาไหม หรือมันจะเป็นยังไงต่อไป ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ มาดูกัน 5 เหรียญ Hierophant Emperor 7 ดาบ 9 เหรียญ Judgment อะความสัมพันธ์ของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ต้องบอกเขาว่ามันอาจจะยังไม่ได้พัฒนาอะไรนะ มันยังเป็นไพ่คนโสด เป็นไพ่การสานสัมพันธ์กันอย่างช้าๆ คุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องการงาน หรือคู่กรณีของคุณไปโฟกัสในเรื่องการงานก็ได้ เพราะเนี่ยคุณอาจจะไปเจอคนที่เขามุ่งมั่นความสำเร็จมาเป็น priority ก็ได้ คุณไปชอบคนที่เขาเหมือนแบบเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องความมั่งคั่ง มั่นคงเป็น สาระสำคัญมากกว่าความรักอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น energy มันเลยไม่ได้เป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลยนะหรือตัวคุณเองก็ได้ในทาง vice versa นะว่าช่วงนี้ในเมื่อความรักความสัมพันธ์มันดูยังอะไรไม่ค่อยได้มากยังลุ่มลุ่มดอนดอนยังแบบเหนื่อยจังเลยกับความรักที่มันไม่พัฒนาสักทีเราก็เอาเวลาไปโฟกัสในเรื่องการงานการเงินก่อนก็ได้ judgment ขึ้นมาก็แปลว่าเราเริ่มปลงละปลงในที่นี้ไม่ใช่ไม่อยากได้ความสัมพันธ์นี้นะแต่ว่าความพยายามอยู่ฝ่ายเดียวมันเหนื่อยเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเหมือนแบบงั้นก็แล้วแต่ละกันถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อก็ค่อยคุยกันแต่คุณจะไม่เหนื่อยคุณจะไม่พยายามกับความสัมพันธ์นี้ละคุณเอาเวลาไปโฟกัสที่งานที่เงินที่ตัวเองเป็นหลักเปิ้ลก็มองว่าเป็นการปรับเปลี่ยน energy ที่ดีมากสำหรับช่วงเวลานี้เนาะถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาได้ยากเราไปโฟกัสตัวเองก่อนแล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้นหรือถ้าเกิดว่าเขาเรียกอะไรอะบางทีมันเหมือนเราไปดีลกับคนที่เขาไปสนใจในเรื่องการงานการเงินเยอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยเนาะว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับความรักมาก่อนเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ยมันจะต้องไปอย่างช้าๆแน่นอนมันจะรีบไม่ได้โดยเด็ดขาดนะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเมื่อคิดว่าเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆเหมือนแบบถ้าเหนื่อยในเรื่องความสัมพันธ์ก็พักก่อนเอาเวลาไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก่อนบางคนอ่ะอาจจะไปโฟกัสเพราะว่ามีปัญหาก็ได้นะปัญหาเรื่องการเงินอะไรเงี้ยแต่พอผู้ประสบความสำเร็จอ่ะเปิ้ลเลยมองว่าจริงๆแล้วมันเหมือนถ้าเกิดความรักมันเหนื่อยเราจะไปโฟกัสที่งานที่เงินที่ตัวเองเพื่อให้ตัวเองมั่นคงก่อน เหมือนรักตัวเองมากขึ้นซึ่งเปิ้ลคิดว่าเป็นการปรับเปลี่ยน energy ที่เลิศและดีมากนะอ่ะ Romance Angel 1ใบคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ Romantic Feeling อ่ะถ้าเกิดคุณชิลๆไหลๆคุณก็จะเหมือนแบบสามารถ enjoy ความรักความสัมพันธ์ได้นะบรรยากาศมันอาจจะดีเวลาคุยกันก็ดีแต่ว่ามันเป็นการสานสัมพันธ์ที่ช้าๆเพราะฉะนั้นเราก็รีบไม่ได้ถ้าเกิดเราไปกดดันหรือเราไปรีบจนเกินไปมันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันเหมือนเราเหนื่อยเนาะแล้วเรามีรู้สึกว่าไม่โอเคอะเพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆดูค่ะเพราะว่า ความสัมพันธ์ที่มันหวือหวาหรือว่าหวานแหววอะไรเงี้ยมันอาจจะพัฒนาได้หรือไม่ได้ก็ได้อะขึ้นอยู่กับว่ากรณีที่คุณมาคุยเนี่ยคุณคุยกับคนคนนี้นานแค่ไหนมันยังมี7ดาบเนาะบางอย่างมันเหมือนเรายังไม่ได้รู้จักเขาดีพอยังจำเป็นต้องศึกษาอยู่เพราะฉะนั้นอย่าไปรีบเท่านั้นเองนะจ๊ะ ต่อมาคนมีคู่บ้างคนมีคู่ธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุมนะมีคู่คือจะเป็นแฟนกันหรือแต่งงานแล้วก็ได้มาดูกันค่ะว่าพลังงานในช่วงปลายปีแบบนี้จะเป็นยังไงบ้างไปเที่ยวกันรักกันดูดดื่มหรือเปล่าไหนมาดูซิ energy เป็นยังไงเอ่ย คนธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมมีคู่ค่ะ5ไม้ Temperance 9ถ้วย เด็กถือไม้ คิงถือไม้ 1 ถ้วยอะ energy ของคนมีคู่ค่ะ ระมัดระวังเรื่องอารมณ์กันนิดนึง มันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าแต่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะมันคิดว่าลิ้นกับฟันนู่นนี่นั่น ต้องสมดุลกันนิดนึงค่ะ บางทีต่างคนต่างเหมือนใจร้อนด้วยนะ มันมีไพ่ทั้ง เด็กถือไม้แล้วก็คิงถือไม้ คืออาจจะฟาดฟันกันด้วยความใจร้อน ความไม่ยอมกัน แต่จริงๆก็ยังรักกันอยู่นะเปิ้ลมองว่ามันเป็นการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆอะเรื่องแบบไม่ได้ดั่งใจกัน จุกจิก ลิ้นกับฟันประมาณนี้ ถ้าเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวก็จะกลับมาคืนดีกันเนาะ แต่ถ้ายังไม่เกิดขึ้นก็แนะนำว่า พยายามอย่าไปถึงจุดที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วก็ไปใน moment ที่มีความสุขสนุกสนานไปท่องเที่ยว ไป enjoy ไปกินดื่ม ไปเหมือนแบบมีความสุขร่วมกันอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะ แล้วก็ลดความใจร้อนลงถึงแม้คุณจะเป็นด้วยความว่าคุณเป็นคนธาตุลมเนาะ มันก็จะมีความปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็อาจจะมีการที่ทำให้ไม่ได้ดั่งใจหรือทะเลาะเบาะแว้งขัดใจกันได้ง่ายเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังแค่นี้เองที่เหลือโดยรวมเปิ้ลมองว่ารักกันดีไปเที่ยวด้วยกันก็สนุกสนานด้วยความว่าเป็นคนมี energy เหมือนกันเนาะ คนที่เป็นคนที่มีคู่แล้วเปิ้ลมองว่าคุณจะมีความชอบความอะไรคล้ายๆกัน แล้วทำให้เหมือนแบบ มันก็เลยทำให้บรรยากาศมันดียกเว้นการที่แบบเหมือนทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปเที่ยวไหนไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเลย ก็อาจจะมีงานเยอะงานยุ่งก็เป็นไปได้เนี่ย เพราะว่าเหมือนเราก็จะไปมุ่งมั่นในเรื่องการงานแฟนเราด้วยก็เหมือนกัน รักกันดีนะ แต่ว่าอาจจะมีเวลาให้กันน้อย แล้วก็เหมือนมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องการงานที่ต้องไปแก้ไขก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสมดุลไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานและเรื่องความรักให้ดีค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณก็จะไปต่ออย่างมีความสุขไม่ได้มีปัญหาอะไร บางทีงานเยอะงานยุ่งแล้วเราอาจจะลืมสนใจในเรื่องความรักไปบ้างเนาะ จากไพ่ก็เลยแนะนำว่าสมดุลด้วย ไม่ว่าจะเป็นงาน ไม่ว่าจะเป็นความรักก็ให้มันพอๆกันนะ อย่าไปแบบ หนักไปทางใดทางหนึ่ง แล้วความสัมพันธ์โดยรวมมันก็จะโอเค คุณจะประสบความสำเร็จทั้งการงานแล้วก็ความรักด้วยนะคะ Romance Angel 1ใบคนมีคู่ธาตุลมค่ะมา You deserve love ค่ะ คุณน่ารักนะ คุณไม่ต้องกลัวค่ะว่าทะเลาะเบาะแว้งแล้วแฟนคุณจะแบบไม่รักคุณอะไรเงี้ย มันคิดว่าความสัมพันธ์นี้ยังมีความรักกันดีอยู่ แล้วคุณก็น่ารักสำหรับคู่ของคุณเสมอนะคะ เพราะฉะนั้น energy ค่อนข้างดีมากเลยสำหรับคนมีคู่ธาตุลม จบไปแล้วนะคะสำหรับความรักไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนของคนธาตุลมนะ สิ้นปีแบบนี้ก็ขออวยพรปีใหม่แล้วกันเนอะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ Happy New Year นะคะ แล้วพบกันใหม่ปีหน้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ กดกระดิ่งติดตามกันไว้ เวลามีคลิปใหม่คุณจะได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย